การทำงาน 3 วันต่อสัปดาห์ ฝันลมหรือวิกฤตที่รออยู่ โลกการทำงานกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็ว ซึ่งมีบทบาทสำคัญมาจากเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ซีอีโอระดับโลกหลายคน เช่น Eric Yuan จาก Zoom Bill Gates จาก Microsoft และ Jensen Huang จาก NVIDIA ต่างเห็นตรงกันว่า AI จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดการทำงาน 3 วันต่อสัปดาห์ในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มาพร้อมกับเพียงแค่ข่าวดีเท่านั้น AI ผู้ช่วยหรือผู้ทำลายตำแหน่งงาน AI จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน productivity ทำให้มนุษย์ไม่จำเป็นต้องทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์เหมือนเดิม และมีเวลาสำหรับชีวิตส่วนตัวมากขึ้น แต่ในทางกลับกันการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานงานบางตำแหน่ง อาจถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ แต่ในขณะเดียวกัน ก็จะเกิดตำแหน่งงานใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับ AI ขึ้นมา ตัวอย่างการทดลองที่ประสบความสำเร็จ ในยุโรปมีการทดลอง สัปดาห์ทำงาน 4 วัน และประสบผลสำเร็จหลายแห่งในสหรัฐ บริษัทด้าน coaching Nexos ก็เคยปรับตารางทำงานให้สั้นลง 1 วันผลลัพธ์คือความเหนื่อยล้าของพนักงานลดลงครึ่งหนึ่ง และผลิตภาพ productivity เพิ่มขึ้น 24% คำถามที่คลุกคลี AI จะช่วยให้มนุษย์ทำงานน้อยลงเพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือกลับกลายเป็นทำงานหนักในเวลาที่สั้นลงกว่าเดิม ตำแหน่งงานชนิดใดที่มีโอกาสถูกแทนที่ด้วย AI มากที่สุด วิธีการใดที่จะช่วยให้ผู้คนเตรียมพร้อมเข้าสู่ยุคแห่งการทำงานรูปแบบใหม่ สรุป การทำงาน 3 วันต่อสัปดาห์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ฝันลมแต่กำลังถูกผลักดัน โดยผู้นำธุรกิจ ระดับโลกที่มองเห็นศักยภาพของ AI อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ มาพร้อมกับทั้งโอกาสและความท้าทายมนุษย์ทุกคนจำเป็นต้องปรับตัวและพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อรับมือกับโลกการทำงานรูปแบบใหม่ ที่ AI จะเป็นตัวกำหนดบรรทัดฐาน